ข่าวดีสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคข้ออักเสบกระดูกพรุนตับอักเสบอะไรต่างๆนะครับ เขาบอกว่ามีการค้นพบสารสกัดในงาดำชื่อว่าสารเซซามีนซึ่งช่วยลดอาการอักเสบแล้วก็มีประโยชน์มากครับ ล่าสุดนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติได้มีการเปิดเผยว่ามีการค้นพบสารเซซามีนในงาดำมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบนะครับแล้วก็ช่วยลดการลุกลามของโรคร้ายไม่ว่าจะเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วก็ปวดข้ออักเสบกระดูกพรุนตับอักเสบปอดอักเสบมะเร็งโรคติดเชื้อ H1N1 อาจารย์เล่าให้ฟังนะครับว่าอัตราผู้ป่วยที่สูงในขณะนี้ก็คือเซลล์มะเร็งที่แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเพราะมีเส้นเลือดใหม่ที่เกิดขึ้นมาแล้วไปสร้างการหล่อเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็งจากนั้นก็จะแพร่กระจาย แต่สารสกัดเซซามีนจะเข้าไปช่วยปกป้องเซลล์นะครับแล้วก็ตัดวงจรหรือลดเส้นเลือดใหม่ที่เป็นน้ำเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็งก็คือไปตัดวงจรท่อน้ำเลี้ยงเหล่านั้นพร้อมกับฟื้นฟูสภาพเซลล์ให้กลับคืนมา และที่สำคัญนะครับเป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติได้รับการยอมรับในระดับโลกจดสิทธิบัตรโดยคนไทยถือว่าเป็นที่น่าชื่นชมอย่างมากเลยทีเดียวครับ ที่ผ่านมามีการนำเมล็ดงาดำผลิตเป็นแคปซูลในรูปแบบของอาหารเสริมแล้วไปวางขายโดยมีคนที่ทดลองซื้อไปรับประทานนะครับซึ่งก็มีทั้งผู้ป่วยที่เป็นโรคสมองโรคมะเร็งแล้วก็ผู้ป่วยโรคสมองบางรายแพทย์ก็ระบุกระบวนการรักษานั้นสิ้นสุดไปแล้วนะครับเพราะผู้ป่วยกลายเป็นอัมพาตไม่สามารถฟื้นฟูเซลล์สมองที่ตายแล้วให้กลับมาได้ก็ให้กลับไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านแต่เมื่อผู้ป่วยทานสารสกัดจากเมล็ดงาดำควบคู่กับยารักษาผ่านไป6เดือนครับปรากฏว่าร่างกายมีการฟื้นฟูสภาพสามารถที่จะพูดคุยขยับร่างกายได้คือดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเป็นผลงานของคนไทยด้วยกับสารเซซามีนในงาดำครับ
Mixsa Five Oil ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม สารสกัดน้ำมันจากธรรมชาติ 5 ชนิด ประกอบด้วย น้ำมันกระเทียม น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะพร้าว น้ำมันงาดำ และน้ำมันงาม่อน ผสานคุณประโยชน์ครบครันในการดูแลสุขภาพ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในเลือด ลดไขมันสะสม ลดการอุดตันของหลอดเลือด ลดการอักเสบ ชะลอความเสื่อมของร่างกาย ต้านอนุมูลอิสระ บำรุงผิวพรรณ บำรุงกระดูก บำรุงสมองและหัวใจ มั่นใจปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง เพราะ Mixsa Five Oil ได้รับรองมาตรฐานการผลิตจากองค์การอาหารและยา
น้ำมันห้าสหายค่ะ ใช้ดีนะคะ ค่ะ ทานมาประมาณ15กระปุกได้แล้วค่ะ ไขมันความดัน ลดลงค่ะ แล้วก็นอนหลับลึกหลับสบายค่ะ ลองซื้อมาทานดูนะคะ อันนี้ใช้ดีจึงบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ลองดูค่ะ
ปุกที่สองแล้วค่ะดีขึ้นหลายแต่ก่อนมึนมือ มันมึนมันซาเฮ็ดหยังก็บ่ได้ลำบากก่อนสิได้ลุกนึ่งข้าวก็ได้ลุกมาต้มน้ำจุ่มมือก่อนมืออ่อนมือหยังแล้วก็ได้เฮ็ดหยังได้ คือว่าตอนนี้มันดีขึ้นหลายผู้ใดกับว่าเป็นคันมีอาการเป็นคือฉันก็ไปมากินลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อมือเฮามึนมือปวดมือนี่ ปวดเป็นพังผืดก็ได้ไปผ่านี่ไปผ่ามาเดือนนึงแล้วค่ะก็บ่หาย มากินยากระปุกยาตัวนี้นะเบิดกระปุกหนึ่งรู้สึกว่ามันดีขึ้นหลายแล้วกินไปปุกที่สองก็ดีขึ้นหลายก็ได้แนะนำให้แฟนกินแฟนก็เป็นความดัน เป็นไขมันโรคเกาต์มากินก็ดีขึ้นก็เลยสั่งมาอีกค่ะเริ่มสั่งมาอีกแล้วใจแฟนกินน้ำคันผู้ใดคิดว่าอยากเซาอยากหายก็ไปมากินคือฉันลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เมกซ่ามาได้3 เดือนกว่าแล้วค่ะ แต่รู้สึกว่าเป็นมือชาเท้าชา ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ ปวดขาปวดเข่าก็ดีขึ้นค่ะ ก็ กะว่าจะทานไปเรื่อยๆค่ะ รู้สึกว่าดีค่ะทานแล้วรู้สึกว่า มันไม่เจ็บไม่ปวดและขาก็ไม่ชา ขาก็ไม่เป็นตะคริวด้วยค่ะ
โปรโมชั่น Mixsa Five Oil จัดหนักจัดเต็มเพื่อคุณลูกค้า 3 กระปุกแถมฟรี 1 กระปุก 3 แผง 1,290 บาท 5 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุก 5 แผง 1,890 บาท 10 กระปุกแถมฟรี 4 กระปุก 10 แผง 3,590 บาท 20 กระปุกแถมฟรี 8 กระปุก 20 แผง 6,990 บาท เก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่ม